ธัมโมสังโฆอายุวโนสุขังพลังนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุสาธุสาธุ ผมคือท่านจันทร์ครับจากสันติอโศกครับ
โอ้ เคยได้ยินชื่อ
เคยได้ยินชื่อใช่ไหมครับ ผม ซับทราบเรื่องราวหลวงพ่อทองสุขด้วยความประทับใจมาก แล้วก็เอาไปเผยแพร่ให้คนได้รับทราบคนก็มีความรู้สึกประทับใจมากเช่นเดียวกัน ผมขอกราบหัวใจดวงนี้นะครับหลวงพ่อครับ กราบหัวใจแห่งเมตตาเนี่ย ขอกราบหัวใจ อโหสิกรรมนะ ขอกราบหัวใจ ดีๆนะฮะ เพื่อ จะได้ถ่ายทอดหัวใจดวงนี้เนี่ยไปสู่ คนทั้งโลก หลวงพ่อครับ จะได้ถ่ายทอดหัวใจดีๆดวงนี้เนี่ยไปให้คนทั้งโลก ได้มีหัวใจดวงนี้กันมากๆหลวงพ่อครับ การที่หลวงพ่อมีหัวใจดวงนี้ หลวงพ่อมีความดำริมีความคิดยังไงบ้างครับหลวงพ่อครับ
พูดด้วยใจจริงก็เนี่ยมีแต่เมตตา
มีแต่เมตตา
เมตตา เสมอภาคกันหมด
เสมอภาคกันหมด
ทุกภาคส่วน
ทุกภาคส่วน
ตั้งแต่บนถึงล่าง
ตั้งแต่บนถึงล่าง
เออไม่มีประมาณ
ไม่มีประมาณเรียกว่าเมตตาอปมัญญาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
หลวงพ่อเจริญเมตตาอย่างไรครับจึงได้เมตตาอปมัญญานี้ไว้ในใจครับ
โอ้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีสองหก
มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีสองหกใช่ไหมครับ
ได้เคยบวชแล้วก็
เคยบวชครั้งหนึ่งตอนนั้น
เคยบวชแล้วก็พรรษาหนึ่งแล้วก็
พรรษาหนึ่ง
แล้วก็เออเกิด เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไม่มี
เกิดเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
โดยไม่มีประมาณเลย
โดยไม่มีประมาณเลยใช่ไหมครับ แล้วมันเกิดได้อย่างไรครับตอนนั้นหลวงพ่อเจริญอย่างไรครับ
โอ้ เออก็ช่วงนั้นหลวงพ่อก็ใช้ไอ้ ไอ้กสิณไฟนะเพ่ง
ใช้กสิณไฟ
ใช่กสิณไฟหนึ่งพรรษา
หนึ่งพรรษา
ใช่แล้วก็มีเมตตาตลอดมา
มีเมตตาตลอดกสิณไฟหลวงพ่อทำยังไงครับหลวงพ่อครับ
ทั้งพรรษา ก็มีแต่
เพ่งไฟ
เพ่งไฟแล้วก็มีแต่ เออ กำหนดจิต
กำหนดจิต
เป็นเออ ทุก ทุกสรรพสิ่ง
ทุกสรรพสิ่ง
ในสัตว์มันก็มาหาหลวงพ่อมาเตือน
ในสัตว์ สัตว์ก็มาหาหลวงพ่อ
เออบางทีจับมือจับอะไรนกอืม
เหรอ
เออ
เอานกก็มาหาหลวงพ่อด้วย
จับด้วย
มาจับมือเลย
ใช่
จับมือเลย
เหมือนนักบุญฟรานเชสโกแห่งอัสซีซีอะนะ
ไม่เยอะ
นกมันมาเกาะที่มือหลวงพ่อเลย
ใช่ใช่ใช่
ที่มือเลย
บำเพ็ญเมตตาธรรมขนาดนั้น
เออจน แม้จะ
แต่นั่งอยู่กลางป่าหรือเปล่าเป็นบัณฑิต
ก็อยู่ใน ภูเขาหนึ่งลูก
อยู่ในภูเขา
ใช่ใช่
เราเจริญเมตตาแล้วจิตอิ่มเอิบ
โอ้ยไม่มีประมาณ
ไม่มีประมาณมองเห็นคนทุกคนไม่มีอะไรอึดอัดขัดเคืองอยู่ในใจ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี
แล้วพระลูกชาย ท่านบัณฑิตเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติแบบนี้ด้วยมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ท่านก็ ถ้าพูดแล้วก็เหมือนท่าน คงจะดอกบัวก็ใกล้จะเบ่งบานตั้งแต่เกิด
อ๋อท่านบัณฑิตเนี่ยเป็นดอกบัว
ตั้ง
เบ่งบานตั้งแต่เกิดเลย
แต่เกิดไม่มีลายกินมัวหมองไม่
ไม่มีร้ายคิดมัวหมองอะไรเลย
ไม่มีไม่มีจิตโอ้เป็น เป็นผู้ที่โอ้หายาก
จิตดอกบัว หายากมาก
ไม่มีไม่มี
ครับผม
ไม่มี ทั้งที่ท่านเป็นหมอท่านก็
ทั้งที่ท่านเป็นหมอ
ท่านท่านจบจุฬาแล้วก็
ท่านจบจุฬา
แล้วก็มาเป็นผู้อำนวยการที่
มาเป็นผู้อำนวยการ
เอ่อนายูงแล้วก็มาเป็นที่อำเภอไชยวาน
นายุง ที่อำเภอชัยวาน
แล้วก็เป็นหมอดีเด่น
เป็นหมอดีเด่น
เออ
ประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือดีทั้งนอกดีทั้งใน
ทั้งหมดเลยตั้งแต่เกิดตั้งแต่เกิด
คือดี ตั้งแต่เกิดเลยแสดงว่าดีแต่เกิดเลย
ตั้งแต่เกิด แต่เกิดหลวงพ่อว่าท่านคงจะเป็น
เป็นอภิชาตบุตร
เออ อภิชาตบุตรแล้วก็อาจจะเป็นโสดาตั้งแต่เกิด
เป็นโสดาตั้งแต่เกิดเลย
เลยหลวงพ่อนึกว่าอย่างนั้น
นึกไว้แล้วหลวงพ่อบวชก่อนหรือหลังพระลูกชายครับ
เออบวชหลังบวชบวชเกษียณแล้วก็ได้บวช
บวชหลังนะ บวชตอนเกษียณแล้วตอนนี้หลวงพ่ออายุเท่าไหร่ครับ
เออสามแปด
นะ
สามแปด โอ้ เจ็ดแปดเนาะ
เจ็ดแปด
เจ็ด มันลืมอยู่เรื่อยนะเออเออ
บวชสองห้าสามแปดหรือบวชอะไรครับบวช
บวชสามเอ่อ เอ่อพระลูกชายบวช
บวชสาม
บวช
สามเจ็ด
ปี
พระลูกชายบวชสามเจ็ด
เอ่อหลวงพ่อบวชสามเอ่อเจ็ด เอ่อสี่เจ็ด
หลวงพ่อบวชสี่เจ็ดแสดงว่าหลวงพ่อบวชหลังพระลูกชายสิบปี
ประมาณเก้าปี
ประมาณเก้าปีสิบปี
ใช่
แล้วก็มาอยู่ด้วยกันกับพระลูกชายที่วัดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
กระทั่งปัจจุบันนี้
คือ ใช่ มันก็ท่านก็ไปอยู่กับครูบาอาจารย์หลายสำนักมา
เดี๋ยวว่าพระลูกชายก็ไปอยู่กับครูบาอาจารย์หลายสำนักมา
ใช่ใช่ดูแลทั้งหลวงปู่
ดูแลหลวงปู่จันทร์ศรี
จันทร์ศรีหลวง ตามหาบัว
หลวงตามหาบัว
แล้วก็หลวงปู่ล่าหลวงปู่บุญจันทร์หลาย
หลวงปู่ล่า หลวงปู่ดวงจันทร์
เออบุญจันทร์หลาย
หลวงปู่บุญจันทร์หลายรูป
หลายหลายรูปหลายองค์ที่ท่าน
ครับผม
ดูแลอยู่จนถึงวาระสุดท้าย
ถึงวาระสุดท้าย ตอนนี้ท่านก็ไปดีนะฮะพระลูกชายก็ถือว่าไปไปดีแล้ว
เออดี
ที่ไปดีแล้วเพราะตอนอยู่ท่านอยู่ดี
อยู่ดีเกิดว่าดี
พออยู่ดีเนี่ยเวลาไปก็เลยไปดี
ดี
ครับผม ผมประทับใจหัวใจหลวงพ่อเป็นอย่างมาก
โอ้
หัวใจดวงนี้ผมกราบหัวใจอีกสัก
โอ้
ครั้งหนึ่ง
โอ้ ทำไมเนาะ
กราบหัวใจดวงนี้
เคยได้ยินแต่ชื่อท่าน
เคยได้ยินแต่ชื่อใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ผมมีแฟนคลับอยู่ที่อุดรเยอะครับทำรายการวิทยุอยู่ที่อุดรธานี
โอ้ โอ้
ครับเขาเรียกกันว่าท่านจันทร์ท่านจันทร์เมื่อกี้คุณมานะกับคุณนพคุณ
ใช่ใช่ใช่ เออใช่ใช่
คุณมานะกับแม่บ้านนนพมาศหรือไงเนี่ยก็จำได้ว่าเป็นท่านจันทร์
เออ เออ โอ้ยท่านจันดังดังมากหลวงพ่อฟัง
ครับผมแต่ตอนนี้ท่านจันทร์ดังน้อยกว่าหลวงพ่อทองสุขแล้ว
เอาไม่แล้ว
หลวงพ่อทองสุขดังกว่าแล้วไม่ใช่ดังธรรมดาแต่ดังดีด้วย
โอ้
นะ
โอ้
ผมให้ผมขอให้หลวงพ่อจงแข็งแรงนะครับ แล้วผมเองเนี่ยอายุพอๆกับท่านบัณฑิตนั่นแหละ
โอ้โห
ผม ผมผมเกิดศูนย์เจ็ดท่านบัณฑิตเกิด
เออศูนย์ เออหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ท่านบัณฑิตเป็นน้องผมสามปี
ใช่ใช่
เพราะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยบัดนี้ท่านบัณฑิตท่านสิ้นไปแล้วเนี่ยผมก็ฝากตัวเป็นพระลูกชายของหลวงพ่อแทนก็แล้วกัน นะนะครับหลวงพ่อครับ ผมจะหาโอกาสมาเยี่ยมที่นี่บ่อยๆ จะหาโอกาสมาเยี่ยมบ่อยๆจะเนี่ยวันนี้ผมบิณฑบาตมาจะมาถวายหลวงพ่อ อ่าวันนั้นท่านบัณฑิตเนี่ยบิณฑบาตแล้วก็ปรากฏว่ากลับมาไม่ถึงวัด วันนี้เมื่อกี้ผมไปนะจุดที่ท่านบัณฑิตเสีย
โอ้
แล้วผมก็ได้บิณฑบาตมาเนี่ย
โอ้โห
ผมเอาอาหารบิณฑบาตมาถวายหลวงพ่อ
เออ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าวันนั้นท่านบัณฑิตบิณฑบาตกลับมาถึงวัดแล้วผมมาบิณแทน
โอ้
แล้วเอาอาหารมาถวายหลวงพ่อแทน นะครับขอให้อาหารมื้อนี้เนี่ยเป็นอาหารของพระลูกชายหลวงพ่อนะครับ เป็นอาหารของพระลูกชายหลวงพ่อผมบิณฑบาตมาเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวจะถวาย ขอกราบขอบคุณหลวงพ่อด้วย